ยินดีต้อนรับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง Chevrolet Bel Air Concept ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสานกลิ่นอายคลาสสิกจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างลงตัว เป็นการหวนคืนของไอคอนที่พร้อมทะยานสู่อนาคต เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Bel Air รุ่นดั้งเดิมเช่นตัวถังทรงกว้างแนวหลังคาโค้งไล่ระดับและส่วนท้ายที่แข็งแกร่งแต่ทั้งหมดถูกปรับให้ทันสมัยขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบทราเปโซอิดัลขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดเรียวคมและช่องรับอากาศทรงสปอร์ตด้านข้างของรถตกแต่งด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและคิ้วโครเมียมที่ให้กลิ่นอายย้อนยุค ส่วนด้านหลังมีดิฟฟิวเซอร์ท่อไอเสียคู่และไฟท้ายเลดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตสมัยใหม่ ทุกองค์ประกอบสะท้อนทั้งความหรูหราและพลัง เป็นรถที่ดึงดูดสายตาได้ในทันที ภายในห้องโดยสารการออกแบบภายในหรูหราและล้ำสมัยไม่แพ้กันวัสดุทั้งหมดเลือกใช้คุณภาพสูง เช่นหนังวีแกนอลูมิเนียมขัดเงาและผ้ารีไซเคิลให้ความรู้สึกหรูและยั่งยืนในเวลาเดียวกัน แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัส โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อม Head Up Display แบบพาโนรามาเพิ่มความล้ำสมัยและใช้งานง่าย บรรยากาศภายในยังมีไฟเลดตกแต่งรอบห้องพวงมาลัยแบบมินิมอลพร้อมโลโก้เชฟโรเลตและพื้นที่เบาะหลังที่กว้างขวาง ตอบโจทย์ทั้งความสบายความหรูและเทคโนโลยีในสไตล์รถแห่งอนาคต ด้านสมรรถนะถึงแม้ยังเป็นเพียงรถต้นแบบแต่ตัวเลขที่ออกมาน่าทึ่งมากรุ่นขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนคาดว่าจะให้กำลังถึง หกร้อย แรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง สามจุดห้า วินาทีแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลราว หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและอาจมีรุ่นปลั๊กอินไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เบนซิน ขับเคลื่อนด้วยระบบ All-Wheel Drive พร้อมช่วงล่างแบบปรับระดับได้ และโครงสร้างน้ำหนักเบาให้ทั้งความนุ่มนวลและความเร้าใจในการขับขี่ ไม่ใช่แค่รถโชว์แต่เป็นรถที่พร้อมโลดแล่นจริงบนท้องถนน ในส่วนของราคาแม้ยังไม่มีการยืนยันการผลิตแต่มีการคาดการณ์ว่าราคาจะเริ่มต้นราว สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ และอาจแตะ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปสำหรับรุ่นสมรรถนะสูงหรือระบบไฟฟ้าล้วน ด้วยราคานี้เบลแอร์รุ่นใหม่จึงอยู่ในกลุ่มรถซีดานหรูสมรรถนะสูง ที่รวมทั้งความคลาสสิกและเทคโนโลยีอนาคตไว้ในคันเดียว สรุปแล้ว Chevrolet Bel Air Concept ปี สองพันยี่สิบหก คือการันตีความใหม่ของตำนานที่สมบูรณ์แบบ ภายนอกยังคงเอกลักษณ์จากรุ่นดั้งเดิมแต่เพิ่มเส้นสายความสปอร์ต ภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค วัสดุพรีเมียมและความสะดวกสบายเหนือระดับขุมพลังที่พร้อมสำหรับยุคไฟฟ้า และราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่มอบให้ หากขึ้นสายการผลิตจริงนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการรถยนต์อเมริกัน ถ้าคุณชอบการรีวิวนี้จาก MPV Auto Garage อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากเลือกแบบไหน เวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือไฮบริดขุมพลังกล้ามเนื้อขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า